ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับก็มีหลอดแก้วรูปตัวยูอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ตอนแรกนะครับก็บรรจุน้ำบริสุทธิ์เอาไว้นะครับ โจทย์กำหนดมาว่าความหนาแน่นของน้ำนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังสามกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอนแรกนะครับน้ำที่อยู่ในหลอดนะครับ ระดับน้ำตรงนี้นะครับ มันก็อยู่ระดับเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ โจทย์กำหนดมาให้นะครับว่าหลอดทางด้านซ้ายนะครับ มีพื้นที่หน้าตัดเอ่อโทษทีครับหลอดทางด้านขวานะครับ มีพื้นที่หน้าตัดเป็นสองเท่าของหลอดทางด้านซ้ายนะครับดังนั้นนะครับถ้าหลอดทางด้านซ้ายพี่ให้พื้นที่หน้าตัดเนี่ยมีค่าเท่ากับ A นะครับ ทางด้านขวาต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับไอ้นี่ต้อง สอง เอ นะครับเอาเขียนข้างในแล้วกันนะฮะตรงนี้ สอง เอ นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็ทำการนะครับเติมนะครับของเหลวชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความหนาแน่นนะครับโลเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยเติมลงไปที่หลอดทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับนะพอเติมลงไปเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาฝึกวาดรูปกันนะครับ พอเติมลงไปแล้วนะครับว่าภาพมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับน้องคิดว่าภาพมันเปลี่ยนไปยังไงครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราเติมของเหลวลงไปตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่ามีน้ำหนักเนี่ยกดลงมาที่น้ำตรงนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นระดับน้ำตรงนี้มันจะต้องลดลงนะครับ ถ้าระดับน้ำตรงนี้ลดลงนะครับ ระดับน้ำทางด้านขวามือตรงนี้ต้องทำไมครับ ก็จะต้องสูงขึ้นนะครับนะดังนั้นนะครับก็สมมุติเอาว่าระดับน้ำทางด้านซ้ายเนี่ยเอาสมมุติง่ายๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ และระดับน้ำทางด้านขวาก็ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ของเหลวที่ใส่ลงไปก็เป็นสีเหลืองอันนี้นะครับ โอเคนะครับ โจทย์บอกว่านะครับไอ้เจ้าของเหลวสีเหลืองตรงนี้นะครับ มันมีลำสูงเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้สูงเท่ากับ สิบเซนติเมตรนะครับ นะครับ โจทย์เขาถามเขาว่าระดับน้ำที่หลอดทางด้านขวานะครับ สูงกว่าระดับน้ำที่หลอดทางด้านซ้ายตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้ความสูงตรงนี้นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ นะครับโจทย์ถามนะครับว่าระยะ ตรงนี้นะครับ h มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้คำถามแรกนะครับคำถามที่สองนะครับโจทย์ถามว่านะครับระดับน้ำที่หลอดทางด้านซ้ายตรงนี้ซึ่งตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันลดลงไปมันอยู่ตรงนี้ลดลงไปนะครับเป็นระยะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระดับน้ำที่หลอดทางด้านขวานะครับซึ่งตอนแรกอยู่ตรงนี้หลังจากเติมของเหลวลงไปแล้วเนี่ยมันสูงขึ้นจากเดิมนะครับเป็นระยะเท่าไหร่ก็มีสามคำถามนะครับเอามาคำถามแรกก่อนแล้วกันนะครับว่า h ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ พี่ก็จะให้ตรงนี้นะครับเป็นระดับอ้างอิงนะครับแล้วพี่ก็จะกำหนดจุดนะครับให้ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ตรงนี้เป็นจุดที่สอง นะครับ นะพี่ก็จะบอกว่านะครับที่ระดับเดียวกันนะครับในของเหลวทำไมครับในของเหลวชนิดเดียวกันที่มันเชื่อมต่อถึงกันนะครับจะต้องมีความดันเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับความดันที่จุดที่หนึ่งนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับนะครับความดันที่จุดที่สองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าที่จุดที่หนึ่งนะครับมีความดันเนื่องจากอะไรกดทับลงมาบ้างนะครับข้างบนตรงนี้นะครับมีลำของเหลวสีเหลืองอยู่นะครับดังนั้นก็จะต้องมีความดันเนื่องจากลำเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวตรงนี้กดลงมานะครับส่วนข้างบนเกิดเปิดสู่บรรยากาศมีความดันบรรยากาศกดทับลงมานะครับตรงนี้ พี เอ นะครับต่อมาทางด้านขวาตรงนี้นะครับตรงนี้มีที่จุดที่สองเนี่ยข้างบนเนี่ยมีความดันเนื่องจากน้ำหนักของน้ำตรงนี้กดทับลงมา และข้างบนเปิดสู่บรรยากาศก็มีความดันเนื่องจากความดันบรรยากาศกดทับลงมา พี เอ
สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้อง ๆ มีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ ไลน์ Store
ต่อไปก็แทนค่าได้เลยนะครับความดันที่จุดที่หนึ่งนะครับมีความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวสีเหลืองกดทับลงมานะครับก็จะมีก็ได้เท่ากับโลนะครับ G นะครับคูณกับความสูง h คือสิบเซนติเมตรนะครับก็คือคูณกับสิบนะครับคูณกับ สิบยกกำลังลบสองเพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะครับ จากนั้นนะครับก็บวกกับ พี เอ นะครับ นะเท่ากับความดันที่จุดที่สองนะครับก็จะต้องมีความดันเนื่องจากน้ำหนักของน้ำกดลงมาก็คือ โลน้ำนะครับ G นะครับแล้วคูณกับความสูง h คือค่าที่เราอยากจะรู้นะครับแล้วก็บวกกับ พี เอ โอเคนะครับก็ สังเกตนะครับว่าทั้งสองข้างของสมการนะครับมันมี พี เอ เหมือนกันนะครับเดี๋ยว พี เอ ก็ย้ายไป พี เอ ฝั่งนี้ย้ายไปลบกับ พี เอ ฝั่งนั้นก็ตัดกันหายไปนะครับดังนั้นนะพี่ก็ลบมันทิ้งเลยแล้วกันนะครับ นะสมการก็จะเหลือสั้นๆแค่นี้นะครับ อ่านะครับ G ตัวนี้นะครับก็กับ G ตัวนี้มันก็สามารถตัดกันได้นะครับ G กับ G ตัดกันนะครับนะ ดังนั้นนะครับเดี๋ยว แทนค่านิดนึงแล้วกันนะครับโลตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอ้ตรงนี้โทษทีนะครับผิดนะครับ ศูนย์จุดเก้า คูณ สิบกำลังสามนะครับนี่ นะ โลนะครับก็แทนค่านะครับ ศูนย์จุดเก้า คูณ สิบกำลังสามนะครับ แล้วก็คูณกับ สิบ คูณกับ สิบกำลังลบสองนะครับ เท่ากับโลของน้ำคือ สิบกำลังสาม h นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรมันตัดกันได้บ้างนะครับ มีอะไรตัดกันได้บ้างไหม มีเนาะสิบกำลังสามกับสิบกำลังสาม ถูกไหมครับ นะ ต่อมานะครับสิบคูณกับสิบกำลังลบสองนะครับตรงนี้เป็นสิบกำลัง ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับก็ จะได้นะครับ h นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะครับคูณ สิบกำลังลบหนึ่งเมตรนะครับ หรือเขียนใหม่นะครับมันคือเก้า คูณ สิบกำลังลบสองเมตรนะครับ หรือ สิบกำลังลบสองมันคือเซนตินะครับดังนั้น h มีค่าเท่ากับ นะครับเก้าเซนติเมตรนะครับ อ่าโอเคนะครับดังนั้นได้คำตอบแรกแล้วนะครับระดับน้ำทางด้านขวานะครับสูงกว่าระดับน้ำทางด้านซ้ายอยู่เก้าเซนติเมตรนะครับ คำถามที่สองนะครับโจทย์ถามว่า ระดับน้ำทางด้านขวามือตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำไมครับมันสูงขึ้นไปจากเดิมเนี่ยตอนแรกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันสูงขึ้นไปจากเดิมนะครับเป็นระยะเท่าไหร่นะครับก็กำหนดตัวแปรแล้วกันนะครับให้ตัวแปรตรงนี้ นะครับว่าระดับเดิมก่อนนั้นระดับเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยระดับเดิมเนี่ยมันสูงขึ้นไปตรงนี้เป็นระยะอ่าเป็นตัวแปรอะไรดี y แล้วกันนะครับ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับและโจทย์ก็ยังถามอีกว่าไอ้ตรงเนี้ยระดับหลอดทางด้านซ้ายตรงเนี้ยมันต่ำลงมาเท่าไหร่ของเดิมอยู่นี่นะของเดิมอยู่นี่ ของเดิมอยู่ตรงนี้นะครับโจทย์ถามนะครับว่าตรงนี้เนี่ยระยะลงมาเนี่ย x นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วยนะครับ นะ ทำไงดีครับ ตั้งสมการยังไงหาดีฮะ ก็นะครับสมการที่ตั้งได้ก็คือว่านะครับระดับของเหลวนะครับที่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้มันลดลงมานะครับปริมาตรที่มันลดลงมาเท่าไหร่นะครับปริมาตรที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้จะต้องทำไมครับจะต้องเท่ากันนะครับดังนั้นก็จะตั้งสมการได้นะครับว่า ปริมาตรที่มันลดนะครับ จะต้องเท่ากับปริมาตรอีกฝั่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ อ้าวแล้วปริมาตรตรงนี้เนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่ล่ะนะครับเราคิดยังไงครับปริมาตรเอาพื้นที่หน้าตัดคูณกับ ความสูงถูกไหมครับพื้นที่หน้าตัดคือ A ความสูงคืออะไรครับ x นะครับดังนั้นปริมาตรที่ลดมันคือ a คูณกับ x นะครับเท่ากับปริมาตรที่เพิ่มนะครับก็คือพื้นที่หน้าตัดตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ สอง เอ นะครับคูณเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับความสูงตรงนี้คือ y นะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น สอง เอ คูณกับ y นะครับ นะ โอเคนะครับ a มันตัดกับ a ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ x ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ สอง วาย นะโอเคนะครับ โอเคนะครับสมการถัดไปที่ยังตั้งได้อีกนะครับคือเรารู้ระยะ h ตรงนี้แล้วนะครับว่ามันคือเก้าเซนนะครับ y มันคือตรงนี้นะครับส่วน x เนี่ยมันคือตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่าอะไรครับ x บวกกับ y ต้องมีค่าเท่ากับ h ถูกไหมครับอันนี้อีกสมการหนึ่งนะ ก็อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็น x บวกกับ y ต้องมีค่าเท่ากับ h นะครับ นะหรือเก้าเซนติเมตรนั่นแหละนะครับดังนั้น x นะครับถ้าเราอยากจะหา y นะครับเราก็ต้องแทนค่า x ลงไปนะครับที่ต้องเป็น สอง วาย บวก y นะครับเท่ากับ h h คือเก้าเซนนะครับก็แทนค่าลงไปนะครับดังนั้นจะได้ว่า สาม วาย มีค่าเท่ากับเก้านะครับหรือ ได้ว่า y นะครับมีค่าเท่ากับ สามเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับ y นะครับมีค่าเท่ากับ สามเซนติเมตร อ้าวถ้า y เท่ากับสามเซนอยากหา x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปเนี่ยนะฮะ แทนค่าเข้าไปตรงนี้เนี่ย x บวก y อ่าแทนตรงไหนก็ได้แทนลงไปในสมการที่หนึ่งก็ได้นะครับก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สองคูณสามคือหกเซนติเมตรนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสรุปนะครับระดับน้ำ ฝั่งทางด้านขวามือนะครับมันสูงขึ้นเป็นระยะสามเซนนะครับส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมันลดลงมาหกเซนนะครับ
น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ